แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Honda City สองพันยี่สิบห้า ฉบับแปลไทยจากต้นฉบับที่คุณให้มา ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราและวันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณติดตามพัฒนาการของรถรุ่นนี้มาโดยตลอด คุณจะรู้ว่า City เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่มองหาความสะดวกสบาย ความประหยัดและกลิ่นอายของความพรีเมียมในราคาที่สมเหตุสมผล และในปีนี้ ฮอนด้า ก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น และในวิดีโอนี้เราจะพาเจาะลึกไปที่การออกแบบใหม่ ประสิทธิภาพการขับขี่ฟีเจอร์ภายใน และแน่นอนความคุ้มค่าในแง่ของราคา เริ่มกันที่สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็น การออกแบบภายนอก Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยแต่เห็นได้ชัด ฮอนด้า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งแต่ก็ปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ดูเพรียวบางขึ้นและผสานกับกันชนหน้าได้อย่างลงตัว พร้อมด้วยวัสดุเคลือบเงาสีดำที่เพิ่มความสปอร์ต ไฟหน้าเลดก็ถูกออกแบบใหม่ให้เพรียวและเฉียบคมมากขึ้น มอบลุคที่ดูดุดันและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ด้านข้างคุณจะเห็นเส้นสายที่เด่นชัดตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าจนถึงท้ายรถ ทำให้โปรไฟล์ของรถดูยาวขึ้นและหรูหรามากขึ้น ล้ออัลลอยแบบใหม่ขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มาพร้อมดีไซน์แนวใบพัดดูโฉบเฉี่ยวและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ฮอนด้า ทำได้ดีในการผสมผสานระหว่างความหรูและความเป็นวัยรุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่รถในกลุ่มนี้หลายรุ่นทำไม่ได้ ที่ด้านท้ายยังคงมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน กันชนหลังถูกออกแบบใหม่ไฟท้ายเลดใหม่ยาวล้ำเข้ามาบนฝากระโปรงท้ายเล็กน้อย ช่วยให้ท้ายรถดูกว้างขึ้นและมีความมั่นคง แม้แต่รายละเอียดเล็กๆอย่างเสาอากาศแบบครีบฉลามและการตกแต่งด้วยโครเมียมรอบคัน ก็ทำให้รถดูหรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อน เป็นการอัปเดตที่ไม่หวือหวาแต่ดูดีเมื่อเห็นด้วยตาจริง ใต้ฝากระโปรง Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ที่เชื่อถือได้เหมือนเดิมในหลายประเทศ แต่ปรับจูนใหม่เพื่อให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นและส่งกำลังได้ลื่นไหลกว่าเดิม ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เพียงพอสำหรับขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลบนทางด่วน อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาแต่การเร่งแบบต่อเนื่องและเรียบนิ่ง โดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้การขับขี่นุ่มนวลและสบายขึ้น ถ้าคุณเลือกเกียร์ธรรมดาก็ยังได้สัมผัสการเปลี่ยนเกียร์ที่แม่นยำและคลัตช์ที่เบา เหมาะสำหรับคนที่ยังชอบการควบคุมแบบดั้งเดิม ส่วนใครที่อยากได้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้น รุ่นไฮบริดก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ซึ่ง ฮอนด้า กำลังเริ่มนำเข้ามาในบางประเทศ ระบบนี้ผสานมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เดิม ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและให้ประสบการณ์การขับที่เงียบขึ้นในเมือง จุดแข็งของ Honda City อีกอย่างคือความนุ่มนวลในการขับขี่ และรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงรักษาจุดแข็งนี้ไว้ช่วงล่างเน้นความสบายมากกว่าความสปอร์ต จึงซับแรงกระแทกจากถนนที่ไม่เรียบได้ดีเวเตอร์เป็นหลุมบ่อหรือลูกระนาดตัวรถยังรู้สึกนิ่ง และมั่นคงอาการโคลงตัวน้อย และพวงมาลัยแม้จะไม่เฉียบคมสุด แต่ก็เบาและตอบสนองดีเหมาะกับการขับในเมืองหรือจอดในที่แคบ ฮอนด้า ยังพัฒนาระดับเสียงแรงสั่นสะเทือนและความกระด้าง เอ็น วี เอช ได้ดีขึ้นด้วยมีการบุฉนวนเพิ่มภายในห้องโดยสาร ทำให้เสียงจากถนนและเครื่องยนต์ลดลง แม้ขับด้วยความเร็วสูงห้องโดยสารยังคงเงียบเพียงพอให้คุณเพลิดเพลินกับเพลงหรือสนทนาได้อย่างสบาย เมื่อพูดถึงภายใน นี่คือจุดที่ City สองพันยี่สิบห้า น่าประทับใจอย่างแท้จริง ฮอนด้ายกระดับคุณภาพวัสดุโดยแดชบอร์ดมีการออกแบบใหม่บางส่วน เพิ่มวัสดุแบบสัมผัสนุ่มในจุดสำคัญ และ layout โดยรวมก็เน้นผู้ขับมากขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายในรุ่นบน หน้าปัดใหม่แบบกึ่งดิจิทัลผสมผสานมาตรวัดแบบเข็มกับหน้าจอ ที เอฟ ที คมชัดแสดงข้อมูลต่างๆ เช่นความประหยัดน้ำมันและเส้นทางนำทาง อ่านง่ายแม้ในที่มีแสงจ้าพวงมาลัยใหม่ให้สัมผัสดีมีปุ่มควบคุมมัลติมีเดีย Cruise Control และระบบสั่งงานด้วยเสียงครบครัน เบาะนั่งออกแบบให้กระชับขึ้นและนั่งสบายมากขึ้น รุ่นท็อปมาพร้อมหนังแท้เดินด้ายสีตัด เพิ่มความหรูหราเบาะหน้ากว้างปรับตำแหน่งได้เยอะโดยเฉพาะฝั่งคนขับแต่สิ่งที่ซิตี้ทำได้ดีมาตลอดคือความสบายของผู้โดยสารด้านหลัง มีพื้นที่วางขากว้างเบาะเอนในองศาที่พอดีเหมาะกับการเดินทางไกลพร้อมช่องแอร์หลังพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และพนักวางแขนตรงกลาง เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสาร พื้นที่เก็บสัมภาระก็ยอดเยี่ยมด้วยความจุประมาณ ห้าร้อยหก ลิตรใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ สอง ใบ หรือของใช้ทั้งสัปดาห์โดยไม่ต้องพับเบาะ ช่องเปิดก็กว้างและยกของเข้าออกได้ง่าย ในด้านฟีเจอร์ ฮอนด้า จัดเต็มเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งรุ่นใหม่ๆ มีระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติหลังคาซันรูฟ ในรุ่นบน กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะแบบไดนามิก และชุดลำโพงคุณภาพสูง แปด ตัวในรุ่นท็อปไฮไลท์อีกอย่างคือ Honda Sensing ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แต่ยังมีเฉพาะในบางรุ่นและบางประเทศเท่านั้น มาถึงเรื่องราคากันบ้างเพราะเป็นจุดสำคัญในการตัดสินใจ ในตลาดโลก Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์อเมริกา ถ้าแปลงเป็นเงินไทยหรือตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งพื้นที่ภายในความสะดวกสบายฟีเจอร์จัดเต็มและชื่อเสียงด้านความทนทานของ ฮอนด้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก แน่นอนว่ามีรถราคาถูกกว่าในกลุ่มนี้ แต่มีน้อยรุ่นที่ให้ความสมดุลได้ดีเท่านี้ สุดท้ายนี้ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใคร ถ้าคุณต้องการรถขับประจำวันเชื่อถือได้ ขับนุ่มนวลมีสไตล์ใช้งานได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุง City คือคำตอบไม่ได้พยายามทำตัวโดดเด่นเกินไป แต่ทำทุกอย่างได้ดีจนกลายเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งมากในปี สองพันยี่สิบห้า และนั่นก็คือการรีวิวเชิงลึก Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า แบบครบทุกด้านคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าคุณชอบดีไซน์ใหม่หรือไม่ และถ้าต้องเลือกระหว่างรุ่นนี้กับคู่แข่ง คุณจะเลือกอะไรอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบวิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อรีวิวจริงแบบตรงไปตรงมา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นสำหรับ TikTok หรือ YouTube Short ก็สามารถจัดให้ได้นะครับสนใจหรือไม่